น้ำอ้อยสดจากสายพันธุ์อ้อยคั้นน้ำแท้ 100% น้ำอ้อยแช่แข็ง นี่คือน้ำอ้อยที่จะส่งถึงมือของลูกค้า แช่ในน้ำเปล่าประมาณ 3-5 นาที นาทีแล้วเอาขึ้นจากน้ำเขย่าจะได้น้ำอ้อยที่มีวุ้นด้วย ที่เหลือเราก็รอเขย่าต่อไป ความสดชื่นที่เสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณ